ครับ
เสียดายจังเลยอดดู
จริงพี่พี่ไม่ได้พี่อ่ะพี่พี่ไม่ได้ออสอยู่ตรงนี้ไงพี่เราสัมภาษณ์
เอ้า ใช่
ว่าเมื่อกี้คือโชว์เสียงดีมากนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากเลยอะค่ะ
ขอบคุณอุสาธุครับ
คือซ้อมนานไหมอะเพราะเพลง
อ่ะ
จริงๆเพลงเนี้ยคือมันเป็นเพลงที่เคยซ้อมด้วยกันอยู่แล้วครับแบบหมายถึงว่าเคยซ้อมร้องด้วยกันหลายรอบมากแล้วเพราะว่าใช่แล้วก็ครั้งเนี้ยก็มีโอกาสได้มาร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบว่าพยายามดีไซน์วิธีร้องใหม่ๆ
ใช่ ใช่ ใหม่
ใช่ใช่ให้ให้ให้ไม่เหมือนเดิมที่ที่เคยมีใช่ครับ
เห็นมีการให้กำลังใจกันด้วย
ๆใช่
ใช่บนเวทีเลยครับเพราะตื่นเต้นเพราะตื่นเต้นจริงๆครับแบบโอ้ข้างบนคือแบบ
<laughs> ตื่นเต้น
มันมันเหมือนเย็นไปหมดเลยข้างบนแบบอากาศเหมือนอากาศน้อยปะ
<laughs> ไม่น้อยนะแต่ผมหนาวมากนะ
ไม่ ใช่หนาวมากคือจับมือน้องคือมือน้องเย็นมากมือเย็นมาก
มือเย็นมาก
จับมือน้องไว้ด้วยตลอดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือจับก่อนขึ้นเวทีเราเราสามารถ
ให้เขาทำให้ดูว่าเมื่อเมื่อกี้ให้กำลังใจกันยังไง
เออให้กำลังใจยังไง
อ่าเมื่อกี้บนเวทีก็แบบสองนิ้วให้กำลังใจแล้วร้องร้องร้องไปด้วยแล้วก็นิ้วโป้งด้วย
เอานิ้วนิ้วโป้ง เออนิ้วโป้งแล้วนิ้วโป้ง
คือสมาธิไอ้นี่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับแบบเก่งมากเก่งมาก
ใช่ได้ <laughs> นี่
ใช่ครับ
ครับ อ่ะครับ
เมื่อกี้เราโชว์เพลงอะไรนะคะ
อ๋อเมื่อกี้โชว์เพลงคู่ชีวิตครับผม
อ่า
เรา
เข้ากับทีมงาน
ใช่เข้ากับทีมงานเข้ากับทีม
ใช่นี่ทีมไง
เข้ากับทีมงานแล้วเข้ากับทีมเราไหมคะ
เข้ากับจุด
เข้า เข้าชุดเราด้วย
ใช่
ใช่
อุ้ยโทษครับ
อันนี้คือจะประกาศอะไรหรือเปล่าทำใจกันอยู่นะ
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศนะก็คือเนี่ยครับประกาศรางวัล
<laughs>
ประกาศรางวัล
รางวัลรางวัล
รางวัลรางวัล
<laughs> รางวัล
ก็คือมันร่วมงานปีนี้ปีแรก
ครั้งแรกปีแรกใช่ครับ
ใช่ไหมนะ
สำพี่
ผมเหมือนจะเคย ผมเคยเคยมาร่วมแล้วครับน่าจะไม่ปีที่แล้วก็สองปีที่แล้วจำไม่ไม่จำไม่ได้
อ่าแต่ตอนนั้นไม่ได้มากับพี่ไงครั้ง่นี้ก็เลยถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช ครับ ครั้งแรกกับพี่เติ้ลครับ
แล้วก็ตรงธีมด้วยนะ
ตรง
ตรงธีมใช่
มาตรงธีมมาตรงธีมหมายถึงแต่งตัวตรงธีมใช่ไหมฮะอ่า
อ่า อ่ะแล้วหนูหมายถึงอะไรอ่ะลูก
หมายถึงแต่งตัวนะครับหมายถึงแต่งตัวแต่งตัวตรงธีม
นี่ภาษาวายหรือเปล่า
<laughs>
ไม่
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะเราสองคนเนอะ
ครับ
Secret Love จบ
ใช่ใช่ครับ
Secret Love เพิ่งจบ
ไงบ้างคะ
โอ้เราก็จริงกระแสตอบรับก็ก็ค่อนข้างดีครับจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่าติดตามแล้วก็ดูตั้งแต่แบบตอนแรกจนจบถึงว่าถึงถึงแบบว่ามันอาจจะดูยากนิดนึง
เนี่ย ใช่
แต่ว่าคือก็พี่ๆก็แบบ
ก็คอย
ก็ก็
support แต่ว่าแบบ
ใช่คอย support แล้วเราก็ไปอ่านเทรนตลอดทั้งแบบทั้งตัวซีรีส์เองตัว
ใช่
React เองตัว Behind the Scene เงี้ยครับเราก็เข้าไปไปดูไปอ่านแท็กตลอดก็ขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่ที่ดู support เรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เขมจิราของเราถึงไหนแล้ว
เขมจิราก็
ตอนนี้ก็กำลังจะถ่าย คิว สี่ เร็วๆนี้แล้วครับ
ใช่ใช่ครับอืม
ใช่แต่ว่าบอกได้ไหมว่าวันไหนยัง
บอกได้เฟิร์สเฟิร์สอยากบอกอะไรบอกก็บอกเลย มีไลฟ์นะ
มีไลฟ์นะ
เอ้ามีไลฟ์เหรอครับ
เออมีไลฟ์
แสดงว่าตัดออกไม่ได้
แต่ตอบไม่ได้
งั้นไม่บอกดีกว่า
บอกเลย
<laughs> ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรอลุ้นเอาแต่ว่าอีกไม่เกินแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แน่นอนครับ
อ่า
อะไรอ่ะอะไร
คิว สี่
คิว สี่คิว
แล้วก็คิว
สี่
ห้า ด้วย
คิว ห้าด้วยเหรอ ครับผม
ใช่ ใกล้ๆกัน
ครับผม
ซิงเกิลซิงเกิลของ
โอ้ยซิงเกิล พูดพูดได้ถึงไหน
ได้นิดหน่อยไหมหรือยังไงหรือยังไม่ได้
นิดหน่อยก็ได้ครับเออมีตอนนี้แบบว่า ได้เขาเรียกว่าอะไรแบบว่า demo เพลงเหรอได้ demo เพลงเรียบร้อยแล้วครับเอ้า
เลยเหรอ นะครับพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่
<laughs> อ๋อมันอ๋อ
ใช่แหละได้ demo แล้วแหละได้ได้ฟังแล้ว
ใช่แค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 ่ demo ครับเพิ่งเพิ่งได้เองครับใช่ครับ
ก็รอรอลุ้นรอ
เพราะเพราะ
ใช่ครับ
ก็คือพี่ต้นได้ฟังแล้ว
ไม่
ฟังแล้ว
<laughs> แอบฟังนิดนึงเพราะเขาแบบว่าก็มีเปิดเปิดมาให้เราได้ยินนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเพลงเพราะฮะเพลงเพราะเพราะเลยครับคือ แบบว่าถ้าเพลงนี้ไม่เป็นของน้องก็ไม่รู้จะเป็นของใครละฮะจริง จริง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับผม
<laughs>
อ่ะวันนี้มาเชียร์ใครหรือเปล่า
วันนี้มาเชียร์ใครจริงๆวันนี้โอ้ ทางแบบบ้านดูมันดีมากันเยอะแยะเลย
อืมอืมแล้วก็ บ้าของแบบว่าซีรีส์ของบ้านดูมันดิเราก็เข้าชิงหลายหลายหลายรางวัลเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ มาเชียร์ ทุกรางวัลเลยครับที่แบบว่าบ้านดูมันดิส่งเข้า ครับแล้วก็มีเขมจิราของเราด้วย
อืมเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ระหว่างที่รอลุ้นให้แฟนๆไปรอดูสิไปดู Secret Love ก่อน
โอ้ได้เลยครับผมก็ขอฝากด้วยครับ Secret Love ไปดูย้อนหลังได้นะครับผม
ใช่ยังดูได้อยู่
ในแอป คิว ยู Story ครับ
ครับผม
เป็นไงคะกับที่ผ่านๆมา
หมายถึงว่า
Secret Love ไหมคะในที่สุดก็ไม่ต้องเป็นความลับแล้วมันก็ได้ดูกันหมดทุกคนแหละ
อ่า ใช่ใช่ก็ ดีฮะไปดูมาก็ happy ดีเราเราได้ดูแบบเออ scene ที่ตัวเองเนี่ยเราก็ บางทีก็มีเขินบ้างอะไรบ้าง
ชอบซีนไหนคะ
ชอบ <laughs> ชอบซีนไหนเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเอ้ยผมเคยพิมพ์ไปใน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 แอปแอปหนึ่ง
ซีนไหนซีนไหน
ซีนไอ้นี่ทางเดินหนีไฟ
เฮ้ย
เพราะมันแบบ
เหรอ
มันมันมันดี
อันนั้นเราถ่ายกัน take เดียวเลยปะใช่ไหม
เท จำไม่ได้ว่า take เดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันมันอาจจะ take เดียวแต่หลาย cut
อืม แบบ มุมมุมลา take อ่ะใช่
อืมใช่ใช่ใช่
พี่เติ้ลเก่งไง
เออ
ไม่เฟิร์สก็เก่งเฟิร์สเก่งเฟิร์สเก่ง
เราเราเฟิร์สชอบซีนไหน
ผมชอบอุ้ยชอบชอบหลายซีนเลยอะครับ จริงๆชอบชอบซีนหลุมศพด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบว่ายากสำหรับตัวผมแต่ว่ามันก็ออกมาก็ออกมาก็เป็นรู้สึกว่าแบบก็ภูมิใจในในในที่ตัวเองเล่นไป
จริงๆน้องทุ่มเทมาก
พอใจในผลงานของเรา
อะไรนะฮะ
พอใจในผลงานครั้งนี้ของเรากี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์หรอ
เปอร์เซ็นต์
จริงๆถ้าแบบให้เต็มร้อยก็ให้สักแบบว่าเก้าสิบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ถึงจะเป็นเรื่องแรกก็ก็เต็มที่กับทุกแบบทุก ทั้งทุกทุกกระบวนการทุก process ใช่ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันยังที่เรายังที่ที่สำหรับตัวผมรู้สึกว่ายังขาดก็อาจจะเป็นแบบอาจจะต้องพัฒนาอีก
ทุกทุก process อืม
ใช่ครับเพราะว่าจะมีแบบบางซีนที่รู้สึกว่าเออบางตัวตัวเองอาจจะเล่นแบบติดไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็จะพยายามพัฒนา
ใช่
เราเฟิร์สล่ะคะ
ผมให้ประมาณพี่เติ้ลให้เก้าสิบผมให้เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
นี่
แล้วขาดเก้านี่คืออะไร
<laughs> อ่ะเพราะว่าชอบชอบไงชอบเลข
อืม
เฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อ ครับผม
<laughs> ครับ
ครับ
ก็ให้แฟนๆรอไป ตามเนาะ
ใช่
ได้
แฟนๆ
ครับผมก็
ก็ ขอฝากด้วยครับ มินิซีรีส์เรื่อง Secret Love ครับผมตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ ครับสามารถไปดูได้
ดูได้ทาง คิว ยู Story นะครับผมก็จะมีทั้งซีรีส์เต็มๆ แล้วก็จะมีเบื้องหลังแล้วก็มี Reaction ด้วยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ครับก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ครับเขมจิราต้องรอดครับก็ ไม่นานเกินรอแน่นอน
ไม่นานแน่นอน
ไม่นานแน่นอนก็ในปีหน้าแหละครับก็ได้ดูกันครับเขมจิราขอฝากเขมจิราด้วยครับ
ครับ
อ่ะถามในคำถามวันนี้
ครับผม
ได้ครับ
ผมทรงใหม่สวยไหมคะพี่เติ้ล
อ๋อผมสวยสวยวันนี้แบบ อืมเขามีแบบปอยหวานแบบ
ไอ้พีเตอร์ก็มี เนี่ย
ไม่แต่นี่หวานกว่าไง ปอยเราหวานกว่าไง
เออ
พีเตอร์ก็มีเนี่ยอ่ะ
แต่ตอนนี้หวานที่สุดแล้วโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
อ่า ไม่ ได้ดีดีดีครับ
อ่าค่ะโอเคกินเสิร์ตเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อืม